สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Happy Life by Rainbow อีกแล้วนะคะ วันนี้มีแนวมากินอีกแล้วจ้า Hello everyone, welcome back to my channel Happy Life by Rainbow. Today I have some fondue. เดี๋ยวสิมาสอน I will teach how to make easy fondue for my style. จัด easy นะคะมาสิเฮ็ดแบบง่ายๆจ้ะ อันนี้สิมันไอกระเทียม ตัดกระเทียม เอากระเทียมมาถูถูอันเนี้ยเพราะว่าต้องเอามาถูตูดมันด้วยจ้ะ เอากระเทียมมาถูถูถูตูดมันเพราะว่า มันสิไหม้ เห็นก้นมันจะไหม้ตรงนี้จ้ะ แล้วก็ต้องเอากระเทียมมาถูถูถูบ่ให้มันไหม้ถ้าว่าถูมันสิไหม้ไปรอบอันนี้ด้วยจ้ะ ชีสมันสิไหม้ไปรอบเบิดเลย แล้วก็เอาลงไป เอาลงไปละลายเลยจ้ะ ตั้งไว้แล้วก็เอาลงไปละลาย แล้วก็ละลายละลายให้ความร้อนละลายจนชีสมันละลายดีๆจ้ะกลิ่นเป็นกลิ่นวัวเลยจ้ะ เดี๋ยวตัดขนมปังก่อน อันนี้ ตัดขนมปังเอาไปกินกับเป็นชีส เอาไปจุ่มในชีส อันนี้เป็นง่ายๆนะคะ แบบว่าถ้าจริงๆของฝรั่งเขาจะแบบว่ามีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันเป็นพิธีรีตองนะคะ เพราะว่าอันนี้มันจะเป็นเขาจะกินช่วงหน้าหนาว แต่ว่าอันนี้ลุงทำแบบง่ายๆนะ แล้วก็เอามาตัดเป็น ชิ้นใหญ่อยู่นะ ประมาณนี้ ซ้ำนี่แหละจ้ะ อันนี้เดี๋ยวจะมาเห็ดไฟจ้ะ อันนี้มันจะเป็นเดินแก๊สคือจะเป็นแบบว่าแก๊สแล้วก็เอามาเติมซะเนี่ย เอามาเติมใส่อันนี้เนาะ เลยกะ เอามาไว้ตรงนี้จุดไฟ แล้วเราก็จะจุดไฟตรงนี้นะคะ อันนี้เอาไว้ความเวลากินแล้วกินเสร็จเรียบร้อยก็จะคว่ำไว้แบบนี้จ้ะ ให้ไฟมันดับ อันนี้เตรียมอันนี้ไว้แล้วแบบที่นี่พอชีสลุงเสร็จลุงจะเอามาไว้ที่นี่แล้วก็สิเป็น Fondue เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ได้กินชีสแล้ววันนี้จะเป็น Fondue เนาะ ฟองดูชีส คำแรก กินกับอย่าง มีมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศเอาลงไปจุ่มนี้ก็ได้ เอาลงไปเลย มะเขือเทศ เด็กกัน เอาครบนะคะ
Thank you.
อันนี้เป็นแตงกวาดองนะ อุ้ยไม่ใช่เคไหม
Mhm.
อันนี้เป็นบักแตงกวาดอง ใช่ไหม cucumber small cucumber
Mhm. Cornichon.
Cornichon
<laughs> Mhm.
German language เหรอ
French. French.
French language
Mhm.
ภาษาฝรั่งเศสอะไรนะ
Cornichon.
คอกานิชัว
<laughs> Yes. Okay, yeah.
เป็นภาษาฝรั่งเศสนะจ๊ะคองกานิชัวเพิ่นนะวะอันเป็นบักแตงกวาก็จะเอามากินนำกัน มันจะไม่เห็นจานค่อยนะ เดี๋ยวค่อยจะให้เห็นจานค่อยไม่ต้องเห็นผู้ชายนะจ๊ะ เห็นแต่ผู้สาวนี่แหละ นี่ ก็มีhot tea นะคะ อันนี้เป็นชาร้อน จริงๆอ่ะ นี่คือ original ใช่ไหม have to eat with hot tea
Mhm. Yeah.
เขาจะเป็นเหมือนสมัยตะกี้อ่ะ เป็นแบบ เป็นประเพณีการ eat กัน เป็นประเพณีการกินของเขาดิเขาสิกินนั่นชีสจังไดอ๋อชีสข่อยมันจะเค็มๆชีส มันจะเค็มๆชีส แล้วก็มันๆ เหมือนกับกินงัวเลยจ้ะ บักแตงกวา แตงกวามันจะแก้เลี่ยน เพราะว่าชีสมันเลี่ยนใช่ไหม กินแตงกวามันจะช่วยได้
Did you try tomatoes?
Yes, not really. อันนี้หัวหอม เป็นหัวหอมแดง onion ใช่ไหมคะ เป็นหัวหอมแดง มะเขือเทศที่ค่อยเอาใส่ลงไป อันนี้เป็นมะเขือเทศ กินแต่ชีสไหลอ้วนละจ้ะ Make me fat.
This has a lot of fat, yes. Mhm.
A lot of fat มันทำให้อ้วน
<clears throat> That's good for winter because you need a lot of energy.
ค่ะ เขาจะกินช่วงหน้าหนาว มันจะเห็นให้แบบมีพลัง คือแบบข้างในมันมีพลังอ่ะ คือไปข้างนอกมันหนาว มันต้องใช้พลังงานเยอะมาก อันนี้มะเขือเทศ ต้องรอให้มันเย็นหน่อยหนึ่งนะ Tomato very อร่อย
Mhm. And the taste, it's good for an instant fondue, huh?
อือหือ
It's not bad.
มะเขือเทศกินกับชีส มันสิแบบชีสมันสิตัดความเลี่ยนของชีสไหมจ๊ะ It's very good. อ๋อไม่ได้ทำเยอะนะคะ แต่ว่าทำพอดีกินแล้วน่าอร่อยมากเลย แซ่บนะคะสำหรับลุงอะแซ่บอร่อยลุงชอบ ฝรั่งกินแบบไม่เป่าแต่ค่อยกินแบบเป่านะจ๊ะ กินกับหัวหอม มันตัดเลี่ยนแหม สิไม่นั่งกินแต่ชีสมันก็เลี่ยนตายเนาะพี่น้อง
After this, you will be very full, huh?
แต่ว่ามันกินแล้วมันอิ่มเยอะมากนะคะกินแล้วมันแบบทำให้อิ่มมากอะ This just one look too much นะ ครั้งที่แล้วกิน3คน3ห่อชีสอะกินไม่หมดเลยค่ะมันเยอะมาก กินกับมะเขือเทศแซ่บ And we also put this with here.
As you like.
มันไอ้นี่ได้นะคะ ไอ้หยังเกาะ ไอ้พริกไทย เอาโรยไว้อย่างนี้ก็ได้ มันก็จะมีกลิ่นพริกไทยเนาะ Fondue กินกันสองคน ทำนิดเดียวกินกันสองคน หอมพริกไทย หอยหมักชีสแต่จริงๆอ่ะลุงเป็นคนชอบกินชีสเด้ มะเขือเทศ Fondue กินกับ I forget.
How do you like the bread?
What?
How do you like the bread?
That is very nice. It's very soft.
Mm-hmm.
It's a ขนมปังอันนี้มัน The rice is very hard, little bit hard here, but not easy to buy. But this is very nice, can buy very easy. ชีสหน่อย มันสิเข้ากันที่สุดกับบักแตงกวาดอง I love to eat together.
As you like. There's no rules.
ลุงเป็นคนที่มักกินหมักอันเขือเทศ มากินกับชีสกับแห้งแสบ มันอร่อยนะคะ
Aloy.
มันอร่อย <laughs> yes very อร่อย
Very heavy, huh?
ใช่ค่ะ แล้วคุณก็จะอิ่มมาก แต่อิ่มข้าวเดียวลุงก็หิวคือเก่า
Mm.
อืม ไหนดิ Oh, together is very good taste.
Just white wine, not red wine, huh?
บอกว่าจัด
White wine.
white wine กับอันเนี้ยมันจะเข้ากัน White wine and fondue together is very perfect taste. Cheers.
Yeah.
นี่วะ อืม มันทำให้รสชาติดีขึ้นมาเลยค่ะ รสชาติดี แห้ง
Tastes very good together. It's a good mix.
Yes, very good together.
Mm-hmm.
อือฮึ อืม
Or 400
อืม
grams. Mm-hmm.
อืม400กิโลแคลอรี่พะนะวะ กินแค่วันนี้นะคะทุกคน ต้องไป burn แล้ว I need to exercise a lot. <laughs> I put with this is very อร่อย
With that.
มันเป็นขนอมันเป็นผงปรุงรสขนอแมันบ่แล้วลุงก็เอามาห้อยห้อยห้อยที่นี่ลุงก็ว่าเอาชีสมากินกับขนอมาเขาบ่กินจังซั่นพุ่นนะ อืม
You like this, huh?
อืม
Mm-hmm. What's the name?
I forgot.
Cornichon. Cornichon.
คอกานิชอน คอ คอนิชอน คอนิชอน จำซื้อบ่ได้ ยังถามมันเธอจำซื้อได้บ่ อืมจำบ่ได้ อืม We can finish it all very good. กินมะเขือเทศผู้เดียว ชีสจะหมดแล้วนะคะ กินอ่ะชีสจะเบิดแล้วสองคนเนี่ย อ้อใครชอบชีสละลายไปเลย
Aloe, huh?
Very อร่อย Can I have like a three tomato,
Of course.
please? Thank you very much. ใส่เขาก็บอกมันมวนอยากได้มะเขือเทศมะเขือเทศเบิด ฉันเอามะเขือเทศให้ฉันจัก3-4หน่วยในที่หลักสนะ ลุงเป็นคนมักกินมะเขือเทศมากเลยจ้ะ ขอบคุณครับ กินกับชาร้อนนะคะ This is original style นะคะ Eat with ชา with tea <laughs> ตามประเภทนี้จริงๆแล้วเขาจะกินกับชาฮอน มันสิเข้ากัน very good.
It's also good for the stomach because we have a lot of cheese.
กินจนเบิดเลยจ้ะ กินจนหมดเลยดูหน้าเต็มนี่แหละ หน้าเต็มกล้องแล้วพี่น้อง The last one อยากได้ชีสเยอะๆอ่ะ ความชีส ชีสมันใหม่ก้นแซ่บแซ่บ อิ่มแล้ว ทีนี้ ไอเนี้ยค่ะ อิ่มแล้วอันนี้ก็จะเอาดับไฟเนาะ นี่ปิดเข้าไปก็ดับแล้ว กินจนหมดแล้ว เอาละค่ะทุกคนค่ะลุงกะกินอิ่มแล้วที่นี่กับขอขอบคุณทุกคนที่เขามาติดตามรับชมขอบคุณที่เขามาให้กำลังใจนะจ๊ะ